Welcome to ขายปัง Story
สวัสดีวันหยุดนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขายปัง Story ค่ะ ออมจะรวบรวมเคส consult หรือว่าประสบการณ์การสอนมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นขายปังนะคะสำหรับวันหยุดนี้นะคะมาว่ากันเรื่องของกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายเป็นอะไรที่คนเริ่มใหม่ผิดพลาดกันเยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่เคยกำหนดกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่แรก การที่เราไม่เคยกำหนดกลุ่มเป้าหมายก็เหมือนกับการที่เราไม่เคยตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องการอะไร ดังนั้นเวลาที่เราทำคอนเทนต์หรือว่าเวลาที่เราทำโฆษณาสื่อสารออกไปต่างๆนานา เราก็จะผิดพลาดได้ง่ายค่ะ เพราะว่าตัวเราอ่ะยังไม่รู้เลยว่าเราต้องการสิ่งไหน แล้ว Facebook ซึ่งเป็นระบบที่เราสามารถจะลงโฆษณาได้ หรือว่าในช่องทางอื่นๆก็แล้วแต่ทำให้การสื่อสารเราผิดพลาด เพราะว่าแต่ละสื่อค่ะ แต่ละโซเชียลมีเดียมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แล้วก็มีกลุ่มอายุที่ใช้แตกต่างกัน ดังนั้นง่ายๆเลยค่ะ คุณลองจินตนาการว่าถ้าหลับตาแล้วอ่ะ คุณอยากให้กลุ่มเป้าหมายของคุณอ่ะ เป็นเหมือนใคร อย่างเช่น สมมุติว่าสิ่งที่คุณขาย ออมยกตัวอย่างให้ฟังเป็นฟองน้ำทำความสะอาดแล้วกันนะคะ ถ้าคุณอยากจะขายเนี่ย คุณจะไปขายกลุ่มไหน สินค้าประเภทเดียวกันไม่จำเป็นต้องขายกลุ่มเป้าหมายเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสื่อสารโดยการขายกลุ่มแบบไหน เช่น ถ้าขายฟองน้ำกับกลุ่มคนที่รักรถ เราอาจจะต้องสื่อสารว่ามันไปช่วยได้อย่างไรบ้าง ช่วยขัดคราบเหลืองๆกระจังหน้าหรืออะไรให้มันออก แต่ถ้าสื่อสารในการที่เราจะขายแม่บ้าน คนที่ทำความสะอาดเราอาจจะต้องบอกในสรรพคุณที่เกี่ยวข้องกับเขา เช่น ในเรื่องของการขัดกระทะให้สะอาด โดยที่ไม่เปลืองแรงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนวัตกรรมของฟองน้ำที่เราจะขายอันนั้น อันนี้ล่ะค่ะจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าเราควรที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบไหน เป็นเรื่องพื้นฐานง่ายๆที่หลายๆคนพลาด หลายๆคนทำแบรนด์เดียวกันก็ไปตั้งกลุ่มเป้าหมายตามกันเวลาลงโฆษณาหรือว่าเวลาเขียนคอนเทนต์เขียนแคปชั่น ดังนั้นนะคะ ตัวเราอ่ะมีจุดดีจุดต่างแตกต่างกัน แล้วก็กลุ่มลูกค้าของเรามีความหลากหลาย หาให้เจอค่ะว่าคุณอยากจะขายให้ใคร อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันในการที่ออมเจอเคส consult มาเยอะมาก หรือว่าเคสที่มาเรียนในเรื่องของเวิร์กช็อปนะคะ บางคนมาด้วยกันแต่ว่าเขาบอกว่าเคยไปเรียนรู้แล้ว แต่ละแบรนด์ให้กำหนดกลุ่มเป้าหมายเหมือนกัน ซึ่งออมจะบอกว่าสำหรับที่อื่นออมไม่รู้ แต่สำหรับออมนะคะ ออมมีความเชื่อว่าแต่ละคนน่ะมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน เราขายสิ่งเดียวกันก็จริง แต่ว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นคู่แข่ง หรือไม่จำเป็นที่เราจะต้องวางกลุ่มเป้าหมาย เหมือนกัน เราอาจจะแตกต่างก็ได้ แต่เราต้องกำหนดว่าสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไปอ่ะ มันเป็นในทิศทางไหน อันนี้ก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของกลุ่มเป้าหมายในการเริ่มต้นนะคะ วันนี้อยากแบ่งปันประมาณนี้ค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน